จังหวะเข้ามาตีได้สวยครับ
แบบนี้ก็ได้ผลตลอดนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งคะแนนครับของอัชราพร
พิมพิชยาเสิร์ฟมา จ่ายมาไหลหลังตีลูกนี้ติดบล็อกเต็มๆเลยครับแล้วคนที่บล็อกได้นะเป็นอัชรพรนะครับจังหวะไหลหลังของสมิโนวาครับ
ดูครับ นี่ก็ขยับไปดักได้ครับแล้วก็กดหายไปเลยครับอัชราพร
พิมพิชยาเสิร์ฟมา จ่ายมาหัวเสาหยอดครับเล่นได้แต่ว่าตีไม่ได้ครับเอาข้ามมาก่อน ได้รุกอีกทีครับคาซัคสถานคราวนี้ตีเซฟบล็อกได้ครับ วิภาวีต่อบอลมาอืมตีไม่ได้อ๋อเป็นจรัสพรที่ยืนอยู่ทางด้านนั้นนะครับ หยอดมารับกันได้ครับยกมาสามเมตรหลังตีโดนบล็อกผู้ตัดสินมองว่าน่าจะติดเน็ตแล้วครับ
มองว่าไม่ข้ามนะครับ จังหวะตีสามเป็นหลังครับของพิมพิชยา ชัดอีกทีครับ โอ้ ติดแถบด้านบนของตะข่ายครับ
泰国提出挑战，挑战内容为球未触本方拦网队员。
ก็ตามมาเป็น สี่ต่อห้านะครับ
ไทยเราก็ขอ challenge นะครับ
ไป
No touch，球未触拦网队员，挑战失败。
ก็ ไม่ข้ามนะครับลูกนี้ คาซัคสถานก็ ไล่มาครับเป็นสี่ต่อห้า เสิร์ฟมาครับคาซัคสถาน แรกรับมาต้อง under แก้ครับตีมาโอ้ยลงครับ จังหวะตีแก้ไขนะครับลูกนี้ของอัชราพรคงยศครับตีอาจจะไม่แรงมากนะครับแต่ทิศทางกับน้ำหนักก็พอได้เลยครับ
โอ้โหพยายามจะ ย่อลงมารับนะครับโอ้แต่ว่าไม่ไหวจริงๆครับ แล้วก็ลงไปเสิร์ฟด้วยครับหกต่อสี่ครับอัชราพร
เสิร์ฟมาลูกนี้รับขึ้นมาได้แต่ว่าต้อง under แก้มาครับ แล้วตีมายังรับได้อยู่ครับไทย สามเมตรกลางเคาะเบาๆครับเขารับได้แล้วจ่ายมาไหลหลังติดบล็อกแล้วก็ลงด้วยครับ จังหวะบล็อกครับของวิภาวีสีทองครับบล็อกได้
จังหวะตีของทางซิเมโนวานะครับนี่ครับโอ้โหติดเต็มๆเลยครับ มาแล้วก็หยดมาลงต่อหน้าเลย รับกันไม่ทันครับเจ็ดต่อสี่ครับเสิร์ฟต่อครับอัชราพร
เสิร์ฟมาครับลูกนี้อุ้ยรับเล่นจังหวะสองครับยังพุ่งมารับได้ครับอัชราพร ยกมาสามเมตรหลังตีเป็นแต้มครับลูกนี้นี่ต้องชมอัชราพรเลยนะครับที่ เร็วครับเข้ามารับลูกนี้ได้ทันครับ
โอ้โหวิ่งรับสวยงามมากครับ เนี่ยดูอีกทีครับ แล้วก็เลยทำให้เราได้โอกาสบุกนะครับสามเมตรหลังโดยพิมพิชยา แปดสี่ครับเริ่มจะฉีกออกไปครับทีมไทย
เสิร์ฟต่อนะครับอัจฉรพร เสิร์ฟมาลูกนี้ รับบอลแรกเข้าจุดครับจ่ายมาหัวเสาตีอัดเซฟบล็อกได้ครับจะสวนแล้วครับสามเมตรหลังตีเป็นคะแนนอีกแล้วครับพิมพิชยากกรำครับคราวนี้โดนบล็อกแล้วออกนะครับ จังหวะตีสามเมตรหลังครับ
อีกครั้งหนึ่งครับ นี่ครับ ตีโดนบล็อกแต่ว่าก็ออกนะครับมา
อัจฉรพรเสิร์ฟมา ออกข้างครับตรงนี้ เสิร์ฟมา กะให้มันลงริมริมเส้นแหละครับแต่ออกข้างไป
ไปหน่อยนะครับ เบรกเสิร์ฟมาครับเป็นห้าต่อเก้าครับคาซัคสถาน โดยทางสมโนวาครับ ลงไปเสิร์ฟ
รับมาดีเลยครับ แล้วก็ตีลูกนี้มาคราวนี้โดนบล็อกครับไหลหลังของจรัสพรครับ
อ่านได้ครับแล้วก็บล็อกดีครับติดเต็มๆนี่ครับ พยายามจะมาบล็อกคู่นะครับโอ้โหแต่ว่าทำได้ดีครับจังหวะนี้ครับ โดยซิกาซิโนวานะครับบล็อกได้
หกต่อเก้าครับ เสิร์ฟมาลูกนี้ แล้ววนมาตีข้างในครับโล่งๆครับบอลสูตรของไทยครับถ้าบอลแรกเข้าเล่นได้แต้มเกือบตลอดนะครับ
ใช่ครับก็สูตรนี้ยังไม่เห็นพลาดเลยนะครับ วิภาวีสีทองครับ ตกหายไปเลย
เสิร์ฟพรเสิร์ฟมา แล้วเล่นจังหวะสองคราวนี้เสร็จแล้วครับวิภวีครับ ขึ้นตามมาเลยครับก็คิดไว้แล้วครับว่าต้องเล่นแน่ๆแล้วครับจังหวะสอง
โอ้โหนี่อ่านใจดีมากเลยครับ นิกมาตูริน่านะครับมือเซตของเขาเคยได้แบบนี้มาหนึ่งคะแนนนะครับคราวนี้ไม่สำเร็จ
กลับมาชมเกมกันต่อครับ ตีมาสามเมตรหลังลูกนี้ครับเรายังรับได้แล้วจะสวนด้วยสามเมตรหลังเหมือนกันแต่เขารับแล้วบอลออกไปเลยครับนี่ครับ จังหวะตีของพิมพิชยากกรำนะครับสามเมตรหลังตีลูกนี้ครับเป็นแต้ม
เรียกว่าก็คนละทีครับสามเมตรหลังครับแต่ว่าของเราได้ครับ ช่วงหลังสามเมตรหลังของพิมพิชยาก็เก็บแต้มให้กับทีมไทยเป็นกอบเป็นกำเหมือนกันครับ
สิบสองต่อหกครับจรัสพรเสิร์ฟมา ยกมาหัวเสาลูกนี้ตีเซฟบล็อกได้นะครับจะสวนครับไทย วิภวีตีอัดมาลูกนี้เรียบร้อยครับ ตีมาแรงเลยครับจังหวะถอยเนี่ยอาจจะไม่เยอะนะครับ แต่ตีแรงเลยครับลูกนี้วิภาวี
ครับเล็กได้สูงนะครับแล้วก็ใส่หนักๆมาเลยครับระเบิดบล็อกไปได้ สิบสามต่อหกแล้วครับ
十八号下十九号上。
เป็นจังหวะที่ไทยเริ่มจะฉีกออกไปครับช่วงนี้
เหมือนเอาชัชชุออนลงมานะครับ เอาครับ ตีบอลเร็วมาลูกนี้พยายามจะงัดขึ้นมาครับพิมพิชยาแต่ว่าไม่ขึ้นครับ
คะแนนครับของทางชูมัก ครับพยายามจะพุ่งล้วงแล้วนะครับแต่ว่าไม่ไหวครับพิมพิชยา เปลี่ยนเสิร์ฟได้นะครับแต่ว่าก็ตามอยู่หกครับคาซัคสถาน
เสิร์ฟมาครับลูกนี้ แล้วบอลเร็วเรียบร้อยครับ จ่ายบอลสั้นหน้านะครับให้กับทัดดาวนึกแจ้งครับไปลงไปครับ
ดูจังหวะนี้อีกทีครับ โอ้โหบล็อกเขาขึ้นคนเดียวแล้วก็ไม่ทันด้วยนะครับ ตีหลบบล็อกไปได้ครับสบายๆ
พรพันธ์เสิร์ฟ รับไม่ค่อยดีครับ ยกมาหัวเสาตีมารับได้ครับชัชชุออนงัดขึ้นมา แล้วจ่ายมาลูกนี้ตีมีฟาวครับผู้ตัดสินที่สองบอกว่าบล็อกของคาซัคสถานไปฟาวตะข่ายครับ
จังหวะขึ้นตีโดยวิภาวีนะครับ
ขอ challenge ครับ
ครับ
Challenge requested by Kazakhstan for net call.
คาซัคสถาน นะครับพักไปเลยนะครับกัปตันทีมอนาคุโรวา
哈萨克斯坦提出挑战，挑战内容为对方触网。
เก็บไปตอนเซตที่สองนะครับแล้วก็พักยาวเลยครับ
นี่ครับโอ้โหโดนนะครับ
โอ้โดนครับชัดเจน
โดนครับ จังหวะบล็อกเนี่ยครับ
เป็นอีกหนึ่งครั้งครับที่คาซัคสถาน challenge ไม่สำเร็จนะครับ
挑战失败。
พรพันธ์ครับลงมาเสิร์ฟ
เสิร์ฟมาครับพรพันธ์ บอลแรกล้นมาเจอตีกดลงไปเลยครับวิภาวีสีทองครับ เขาเบาๆนะครับลูกนี้
หยดไหลรัวๆเลยนะครับตอนนี้ครับคะแนนที่สิบเอ็ดของวิภาวีสีทองนะครับในแมตช์นี้
พรพันธ์เสิร์ฟมา รับขึ้นมาไม่ค่อยดีครับต้องแก้ เอาเซตข้ามมาครับ พรพันธ์จ่ายมาด้านหลังติดบล็อก นะครับยังเล่นได้อยู่ครับบอลเร็วลูกนี้โดนบล็อกอีกครับ แล้วย้ำมาที่บอลเร็วอีกทียังรับกันได้ครับแต่ว่าตีไม่ได้ครับฟรีบอลข้ามมา แล้วจ่ายมาสามเมตรกลางคราวนี้ตีแรงเลยครับชัชชุออนโมกศรีครับได้แต้มแล้วครับลงมาได้เล่นในเซตนี้นะครับ
แต้มแรกของชัชชุออนนะครับมาเราบอลเร็วหลายทีครับไม่อยู่ สุดท้ายก็สามเมตรกลางครับเก็บคะแนนให้กับเราครับสิบเจ็ดต่อเจ็ดครับ
ก่อนนำสิบแต้มแล้วครับไทย พรพันธ์ครับเสิร์ฟมา เนี่ยบอลแรกไม่ดีครับ under แก้แล้วติดบล็อกอีกครับเนี่ยครับ พยายามจะเคาะให้ข้ามนะครับนิกิติน่าเจอทัดดาวนะขึ้นมาบล็อกไว้ได้ครับลูกนี้
เต็มเต็มเลยครับ นี่ครับโอ้โหกดจมไปเลยครับ
Substitution by Thailand, number three out, number twenty-three in.
เปลี่ยนนะครับเอาซิริมาลงมานะครับ ก็พักพรพันธ์แล้วครับ เสิร์ฟครับซิริมา บอลแรกมาต่ำนะครับแต่ยังเซตได้ ตีมาคราวนี้ defend ได้ครับปิยนุช จ่ายมาวิภาวีโอ้โหยอดเยี่ยมมากครับลูกนี้ ตีมุมฉีกครับโอ้โหหลบเนี่ยไม่สะกิดบล็อกเลยนะครับ
ดูครับขึ้นตรงนี้ครับโอ้โหลงแทบจะสุดเส้นครับหัดได้หนักมากครับ วิภาวีสีทอง
ก็ฟอร์มดีต่อเนื่องนะครับวิภาวีสีทอง อืมสิริมาเสิร์ฟลูกนี้ไม่ข้ามครับ จังหวะจำนี้จะเสิร์ฟแบบ floating นะครับ
เสิร์ฟกลับมาครับเป็นแปดต่อสิบเก้าครับคาซัคสถาน เซตนี้ก็ตามหลังค่อนข้างจะไกลครับ
ซิกาซิโนวาครับเสิร์ฟมา จ่ายมาด้านหลังครับเคาะเบาๆเข้ามารับกันได้ครับคาซัคสถาน แล้วจ่ายมาลูกนี้ตีติดบล็อกยังรองกันได้มาด้านหลังตีไม่ได้ครับเคาะข้ามมา โอ้ยแล้วต้องแก้ครับ พิมพิชยาหยอดมายังเล่นได้อยู่ตีมาไม่แรงครับรับได้ จ่ายมาสามเม็ดกลางหยอดมาพุ่งมารับกันได้ครับ แล้วหยอดมาอีกลูกนี้ปีนุชถึงนะครับแต่ว่ามารับแล้วบอลมันออกไปครับมา
โอ้เป็นแต้มที่เรียกว่าดวลลูกหยอดกันเลยครับหยอดไปหยอดมาครับแต่ว่าสุดท้ายก็เป็นคาซัคสถานครับได้คะแนนนี้ไป เนี่ยครับพุ่งมารับได้แล้วนะครับโอ้แต่ว่าจังหวะงัดมามันล้นครับ ข้ามไปด้วย นำสิบคะแนนครับทีมไทย
เสิร์ฟมาครับคาซัคสถาน วนมาบีแทรกโดนบล็อกโอ้โห ลูกหยอดนะครับ ลูกนี้ครับของพิมพิชยา ไล่มาแล้วครับเป็นสิบต่อสิบเก้า
จังหวะอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ก็พยายามจะเลือกหยอดนะครับมาแล้วก็ ไปติดแถบด้านบนของตะข่ายครับ
น่าจะขอเวลานอกแล้วครับ
The first time out by Thailand.
ไทย มาชมเกมกันต่อครับ จ่ายมาลูกนี้ตีมารับได้ครับ พิมพิชยาขึ้นมาตีสวยครับลูกนี้จังหวะหลบบล็อกมีฉีกนะครับ ตีนี่ตีสวยมาก
ครับ ตัวลิเบโร่เขาจังหวะแรกเขาเหนียวนะครับรับได้ครับแต่ว่าเจอลูกนี้ของพิมพิชยาไม่ไหว ยี่สิบต่อสิบครับ
เอาละครับศศิภาพร ได้ลงมาครับในเซตนี้ เสิร์ฟมา รับขึ้นมาได้ จ่ายมาหัวเสาตีครับสตรูโควา ตีสูงนะครับลูกนี้ เหมือนจะตีข้ามบล็อกเลย
ก็บอลแรกเขาดีนะครับรับเสิร์ฟไปดีครับก็เป็นแต้มครับสตูโควา สิบเอ็ดต่อยี่สิบครับ ตามมาห่างๆครับคาซัคสถาน
ชูมักเสิร์ฟ รับมาดีครับจ่ายมาด้านหลังตีลูกนี้โดนบล็อกแล้วก็โอ้โหไปลงข้างหลังด้วยนะครับจังหวะตีหัวเสาด้านหลังครับของพิมพิชยา
อัดบล็อกตรงนี้ครับแล้วก็เนี่ยครับลอยไปลงข้างหลังครับ สามสิบคะแนนครับ ใกล้จะปิดแมตช์นี้ได้ครับทีมไทย
ทัดดาว เสิร์ฟมา แล้วรับไม่ดีครับโอ้โหเป็นเอสของทัดดาวนึกแจ้งเลยครับ ขึ้นยี่สิบสองแล้วครับไทย
เสิร์ฟต่อครับทัดดาว
เสิร์ฟมาครับ บอลเร็ว รับขึ้นมาได้ครับ ต่อบอลมาจะให้ชัชชุออน เอาข้ามมาก่อนครับ บอลเร็วหลบมาก็ยังรับได้นะครับแต่ก็เซตข้ามมา โอกาสของคาซัคสถานโอ้โหบอลเร็วสามทีครับ ตีสวน <laughs> ออกไปเองครับโอ้โห ได้รุกหลายครั้งทำไม่ได้นะครับสุดท้ายเนี่ยทำเสียไปเองครับคาซัคสถาน
โอ้โหเขาย้ำบอลเร็วมาหลายทีมากแล้วก็เหนียวนะครับแล้วสุดท้ายเน่งๆครับแม่ พลาดเฉยเลยครับ โอ้นี่เป็นตัวตีตัวเก่งประจำทีมเขาเลยครับนิกิทีน่า
เอาครับยี่สิบสามสิบเอ็ดครับ ทัดดาวเสิร์ฟต่อ จ่ายมาหัวเสาครับแล้วติดบล็อกเต็มๆเลยครับจังหวะตีหัวเสาของสตรูโควาครับเจอบล็อกคู่ของไทยครับบล็อกลงไป
เป็นจรัสพรนะครับกดจมหายไปเลยครับ
match point แล้วครับของไทย ยังคงเสิร์ฟต่อครับไทย รับมาลูกนี้จ่ายมาด้านหลังครับนิกิติน่าตีมารับได้แต่ว่าข้ามมาฝั่งของคาซัคสถานนะครับอ้าวตีไม่ได้เหมือนกันครับฟรีบอลข้ามมา จ่ายมาชัชชุออนอัดเลยครับลูกนี้เรียบร้อยครับปิดแมตช์ไปได้ครับไทย ก็เซตที่สามนะครับ เป็นทีมชาติไทยครับเอาชนะคาซัคสถานไปครับยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ดนะครับสรุปผลทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติคาซัคสถานไปสามต่อศูนย์เซตนะครับ ยี่สิบห้า สิบแปด ยี่สิบห้า สิบสองแล้วก็ยี่สิบห้า สิบเอ็ดครับ